สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าบวรศักดิ์ยัน ผู้ตรวจการทำถูกแล้วส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความมติสภาชี้ รัฐสภาเป็นอธิปัตย์ไม่ได้ ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ นายบวรศักดิ์อุวรรณโณ อดีตประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ อดีตเลขาธิการคณะรัฐมนตรี อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กถึงกรณีผู้ตรวจการแผ่นดิน มีมติให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความตามมาตรา สองหนึ่งสาม โดยระบุว่าผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งสาม ซึ่งบัญญัติว่า บุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ มีสิทธิยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อมีคำวินิจฉัยว่าการกระทำนั้นขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญทั้งนี้ ตามหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พรปดังกล่าวบัญญัติไว้ในมาตรา สี่สิบหก ว่าบุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพโดยตรง และได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหาย หรืออาจจะเดือดร้อนหรือเสียหายโดยมิอาจหลีกเลี่ยง ได้นั้น อันเนื่องจากมาจากการถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพนั้น ย่อมมีสิทธิยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาวินิจฉัย คดีตามมาตรา เจ็ด วงเล็บ สิบเอ็ด ได้ โดยจะต้องยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเสียก่อน ภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่รู้หรือควรจะรู้ถึงการถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพ การยื่นคำร้องตามวรรคหนึ่ง ต้องระบุการกระทำที่อ้างว่าเป็นการละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของตนโดยตรงให้ชัดเจนว่าเป็นการกระทำใดและละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของตนอย่างไร นอกจากนั้นขอให้ท่านที่สนใจโปรดไปดู คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองห้าหกสาม ที่ผู้ตรวจการไม่ส่ง แต่ผู้ร้องยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเอง คดีนี้ศาลเห็นว่าสิทธิของผู้ร้องถูกละเมิด และปอ.กำหนดความผิดฐานทำให้แท้งลูกขัดต่อรัฐธรรมนูญ คำวินิจฉัยที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งผู้ร้องมีบิดาเป็นคนเนเธอร์แลนด์ มารดาเป็นคนไทย ถูกคำสั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและตม.ห้ามเข้าเมืองไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินเกิน หกสิบ วัน ผู้ร้องจึงมายื่นตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรับและวินิจฉัยว่าคำสั่งดังกล่าวขัดรัฐธรรมนูญที่ห้ามเนรเทศคนไทย หรือห้ามคนไทยเข้าประเทศ การที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งศาลรัฐธรรมนูญจึงทำถูกแล้ว เพราะเขาทำตามหน้าที่ ส่วนที่นักการเมืองลากตั้งบางคนนั้นตีโพยตีพายก็ต้องปล่อยไปเพราะนั่นคือวิสัยเขา ส่วนที่บอกว่ารัฐสภาเป็นอธิปัตย์นั้น พูดไปเพราะมัวเมาในอำนาจวงเล็บที่ไม่มีอยู่จริง รัฐสภานี้สถาปนาขึ้นโดยรัฐธรรมนูญต้องอยู่ภายใต้ธรรมนูญ ที่ให้กำเนิดตน จะไปเป็นอธิปัตย์ไปไม่ได้ ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญและนิติธรรม จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เพื่อจะเรียนท่านทั้งหลายว่าถ้าผมไม่มีความรู้ ผมจะไม่ใช้ ความรู้สึกพูดออกไป เพราะนอกจากผิดแล้วยังทำให้คนอื่นผิดตามไปด้วยบาปนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำความคิด ผมจึงขอให้ท่านที่ชอบโซเชียลมีเดีย เชื่อกาลามสูตรที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ดีกว่าครับ อย่าไปเชื่อคนพูด โดยเฉพาะคนที่พูดแต่ความรู้สึกครับ ความคืบหน้าพิธาให้สัมภาษณ์ ซี เอ็น เอ็น ยืนยันเราชนะแน่นอนเชื่อมีโอกาสได้เป็นนายก หากได้สิทธิ์ชี้แจง พิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์กับคริสเตียน อมันปู ในรายการอมันปู ของสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น เมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในประเทศไทย ในขณะนี้ พิธีกรได้ถามถึงการที่มีคนรุ่นใหม่เริ่มออกมาชุมนุมเพื่อแสดงพลัง เรียกร้องความต้องการและอยากให้มีการปฏิรูปนายพิธาบอกว่า ความต้องการของผู้ประท้วงคือประชาธิปไตยที่เมื่อผู้ชนะจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่สถานการณ์ตอนนี้ในไทย ความขัดแย้งกันระหว่างฝ่ายที่ได้รับการเลือกตั้งมา กับฝ่ายที่ได้รับแต่งตั้งขึ้นมา คือสสที่มาจากการเลือกตั้ง กับสวที่ได้รับการแต่งตั้งมาจากรัฐบาลทหาร นั่นคือพื้นฐานของการเมืองในประเทศไทยในตอนนี้ พิธีกรถามถึงกรณีที่นายพิธาถูกตัดสินว่าขาดคุณสมบัติ เพราะถือหุ้นสื่อ ซึ่งนายพิธากล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเพียงความพยายามที่จะทำให้เขาไม่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทั้งที่ความจริงแล้ว เขาได้หุ้นดังกล่าวมาจากพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว และสื่อดังกล่าวก็ถูกปิดตัวลงไปแล้ว สิบเจ็ด ปี โดยเขาเองก็ไม่ได้รับประโยชน์ทางการเมืองจากการถือหุ้นดังกล่าวแต่อย่างใด พิธีกรถามว่าหลังจากถูกคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสแล้ว ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร นายพิธากล่าวว่าการขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของเขายังมีความเป็นไปได้ หากเขาได้รับสิทธิ์ในการชี้แจงข้อกล่าวหาต่างๆ เมื่อพิธีกรถามว่าเสียใจหรือไม่กับการเสนอนโยบายการแก้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพที่ได้กลายเป็นเป้าหมายของการถูกโจมตีในตอนนี้ ซึ่งนายพิธายืนยันว่าไม่ได้เสียใจและกล่าวว่าเป้าหมายของคนไทยคือการยังธำรงไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญเพียงแต่เป้าหมายดังกล่าวของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป บางคนก็อาจจะต่อต้านนโยบายการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพราะมองว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่ต้องการวิพากษ์วิจารณ์ แต่เขามองว่า ควรจะเป็นไปตามมาตรฐานสากลที่ไม่อนุญาตให้ฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง ดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ลงสู่การเมือง และใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ทำลายฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองผ่านมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นายพิธายังกล่าวต่ออีกว่า สิ่งที่เราพยายามทำคือการธำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ และทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เหนือการเมือง เหมือนกับประเทศอื่นๆทั่วโลกที่ปกครองด้วยระบบเดียวกัน แต่ที่ผ่านมากลับมีการนำมาใช้เป็นอาวุธทางการเมือง ซึ่งไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรก หากย้อนกลับการเมืองไทยดูทุกๆสิบปี ก็จะเห็นกรณีที่สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกใช้เพื่อประโยชน์ทางการเมืองมาโดยตลอด ความคืบหน้าถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้ว คำร้องวินิจฉัย มติสภาห้ามเสนอชื่อพิธา ซ้ำขัดรัฐธรรมนูญ ถกไม่ทันพรุ่งนี้ พันตำรวจโทกีรบ กฤตธีรานนท์ เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เปิดเผยว่าได้ส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ขอให้วินิจฉัยกรณีการลงมติของที่ประชุมรัฐสภาเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาในการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการเสนอญัตติซ้ำ ขัดกับข้อบังคับการประชุมรัฐสภา สองห้าหกสาม ข้อ สี่สิบเอ็ด และขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้รัฐสภาชะลอการดำเนินการเกี่ยวกับการเสนอชื่อบุคคลให้สมาชิกรัฐสภาเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไว้ก่อนจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยแหล่งข่าวจากศาลรัฐธรรมนูญเผยว่ากระบวนการพิจารณาการรับคำร้องอาจเป็นไปตามวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งจะมีการรับเรื่องคำร้องในทางธุรการก่อนที่คณะพิจารณารับคำร้องชุดเล็กซึ่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาทำความเห็นว่าจะรับหรือไม่รับคำร้อง ก่อนส่งความเห็นไปยังที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคาดว่า ในการประชุมประจำสัปดาห์ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ จะยังไม่มีวาระพิจารณารับหรือไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินเนื่องจากจะต้องให้องค์คณะชุดเล็กที่พิจารณารับคำร้องพิจารณาก่อนความคืบหน้าวิษณุชี้สวหมดอายุ ไร้อำนาจโหวตนายกทันทีโหวตตั้งรัฐบาลไม่ยากไม่จำเป็นต้องลากยาวรอ ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีการเสนอยืดเวลาโหวตนายกรัฐมนตรีออกไปอีกสิบเดือนเพื่อให้หมดอำนาจในการโหวตนายกรัฐมนตรีว่า ตนไม่เคยได้ยิน ได้ยินแต่ว่าพรรคการเมืองทั้งหลาย เขาจะไม่ยอมเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น และรัฐบาลเองไม่อยากที่จะอยู่แบบนั้นด้วย แต่ละคนน่ะก็หมดเวลาและอยากจะแยกย้ายไปทำมาหากินของตัวเอง ผู้สื่อข่าวถามว่า เป็นแนวทางหนึ่งที่พรรคก้าวไกลอยากจะเสนอนายวิษณุกล่าวว่า ตนเห็นพรรคเพื่อไทยพูดเองว่าเขาคิดเรื่องนี้เป็นทางสุดท้ายเพราะยังมีวิธีอื่นอีกตั้งเยอะ และไม่มีประโยชน์อะไรที่จะถ่วงเวลาไปอย่างนั้น รัฐบาลเองจะแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการก็ลำบาก จะใช้งบกลางก็ลำบาก จะเสนองบประมาณใหม่เข้าสภาก็ไม่ได้ และในระหว่างนี้เองอาจจะต้องโดนไปตอบกระทู้ รัฐบาลต้องไปตอบเอง เมื่อถามว่าเหมือนกฎหมายจะเปิดช่องในเรื่องนี้ นายวิษณุกล่าวว่าก็ถูก แต่เรานั้นจะไปทำอย่างนั้นทำไมในเมื่อไม่ได้ลำบากยากเย็นในการจัดตั้งรัฐบาลขนาดนั้น เพียงแค่หนักนิดเบาหน่อยน่ะ ถอยหน่อยก็สามารถทำได้ ตนถึงได้บอกว่ารัฐบาลที่รักษาการอยู่ในขณะนี้ ก็ไม่ได้อยากจะอยู่อย่างนั้น ฝ่ายเขาเองก็ไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้น และประชาชนยิ่งไม่อยาก อยากเห็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคใดก็ตาม ช่วยมาเป็นรัฐบาลทีเถอะ เมื่อถามว่าถ้าสวหมดอายุไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะต้องมีการคัดสรรอย่างไร นายวิษณุกล่าวว่า ในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่า ในระหว่างที่มีการคัดสรรสวชุดใหม่นั้น สวชุดเก่าจะต้องรักษาการต่อไป แต่ไม่สามารถมีส่วนในการเลือกนายกได้ ในช่วงรักษาการนี้ เพราะการเลือกนายกล็อกเอาไว้ ห้า ปี พอครบ ห้า ปี ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็หมดไป ซึ่งสวก็หมดไปด้วย